ที่ภูริอายุ 80เนี่ย
น้อง
น้องภูริน่าจะ
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ก็ห่างกัน6 ปีอ่ะห่างกัน6 ปี
ฮะ
34เหรอ
ไม่80หนู80
5,970,000
เอาไว้เอาเริ่มต้นใหม่กับเริ่มต้นใหม่ถ่ายก่อน
ฟังใหม่นะ
ถ่ายวิดีโอดิ
ย่านะ
ภูริมันงง
เดี๋ยวฟังย่าก่อน
อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เออ
เออ
กับเพิ่ง
ตอนนี้ภูริอายุ
เออ
2
อ่าฮะ
แพรวาเนี่ยอายุครึ่งหนึ่งของภูริ
ก็คือ
อายุเท่าไหร่คะ
เออ
6 ขวบฟังนะ ทีนี้ภูริกับน้องเนี่ยห่างกัน 6 ปีใช่ไหม
อ่าฮะ
ห่าง 6 ปี ถ้าวันหนึ่งวันข้างหน้าภูริอายุ 80 อายุ 80 นะ
น้องจะอายุเท่าไหร่
น้องแพรวาเนี่ยจะอายุเท่าไหร่ห่างกัน 6 ปี 6 ปี
เออ
คิดสิ
ลบไป
ลบไป 6 ปี
80ลบไป6
34
ลบไป 6 ปีน้อง
ลบไป6ลบไป6
หนู
74เหรอ
ไม่70
เอ๊ะถูกต้อง
แล้ว
สี่ใช่นั่นแหละแพรวา
ทำไมถึง74เอออ่ะทำไมถึง74อธิบายสิ
เอาว่าเราห่างกันกี่ปี
ห่างกัน6 ปี
ยังแปลว่ายังงงเลยใช่ไหมยังตอบ40เลย
80ลบ6ก็เหลือ
74
74
เออถูกต้อง
เพราะฉะนั้นน้องอายุ 74 ครึ่งหนึ่งคืออัน concept แรกคือให้รู้ว่าตอนเนี้ยแพรวาอายุ6ขวบเท่านั้น คือครึ่งหนึ่งของภูริแต่ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งตลอดชีวิต
ไม่คำถามอะไรวะเนี่ย
คำถามไม่ได้งงคำถามแรกไม่เกี่ยวคำเพียงแต่ต้องการว่าหนู
ต้องการล่อซื้อ
ไม่ต้องการว่าห่างกัน6 ปีเนี่ยถ้าเขานั้นเท่าไหร่
คำถามลวงอ่ะ
อย่างนี้ไม่ได้ลวงเขาถามสองชั้น
เขาถามลวง
คือเขาจะไม่ให้ตัวที่ชัดเจน
เขาไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับ
ต้องหา
เนี่ยเวลาเข้ามหนึ่งเนี่ยเออบ
างทีเขาถามถึงสามชั้นน่ะเขาไม่ได้ถามแค่ครั้งเดียวจบ
เพราะพอครั้งแรกต้องจำให้ได้ก็เออเราห่างกัน6 ปี ถ้าภูริ 80แพรวาก็ต้องอายุเท่าไหร่ล่ะก็ห่างกัน6
ไป
ปีไง
อย่างเงี้ยเรียกสองชั้นแหละบางทีถามถึงสามชั้น
สมการเข้าหัว
เออสมการเขาหวยนะ
ไม่เป็นไรคือสมองมาไม่เป็นไรเออ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
แต่พวก
จะได้
เอาไว้มันก็พระถามพระถามพระถามมาเนี่ย
อืม
อ่ะ
แต่ถ้าเกิดปรากฏถ้าเกิดภูริอายุ80 ล่ะ
ต่อไปอ่ะ
ต่อไป
เมื่ออายุ
เมื่ออายุ80
แพรวาจะอายุเท่าไหร่
เออแพรวาจะอายุเท่าไหร่
40
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เป็นครึ่งหนึ่ง
เอาใหม่ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ภูริอายุ 12ใช่ไหมแล้วน้องแพรวา อายุอ่อนกับภูริครึ่งหนึ่ง
ไปติดกับคำว่าครึ่งตลอดไป
อ่ะครึ่งหนึ่งแล้วแพรวาจะอายุเท่าไหร่
จะติดได้ไงล่ะ
40โอ้40
ก็มัน80ไง
อ๋อ
เรามีไข่อยู่6ฟองทำหล่นไป2ฟองทำแตกไป2ฟอง แล้วก็เอาไปทำไข่เจียวอีก2ฟอง จะเหลือไข่กี่ฟอง
มีไข่อยู่6ฟองทำไข่เจียว2ฟองทำหล่นไป2ฟอง แล้ว
แตกไป2ฟอง
ทำแตก2ฟอง
จะเหลือไข่กี่ฟอง
ก็ไม่เหลือเลย
ผิด
ให้3ครั้งใช่ไหม ทำแตกไปสองฟอง ทำหล่นสองฟอง
อ่าฮะ
ทำไข่เจียวสองฟองเหลือไข่อยู่สี่ฟอง
ถูก ถูก
เอ๊ะทำไมถึงเหลือสี่ฟองเหตุผลก็คือหนึ่ง
ก็ เราทำหล่นแล้วมันแตกเราเลยเอาไปทอดไข่
เราทำ เราไปทอดไข่เออ ถูกต้อง